สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะพบกับครูพลอยเหมือนเดิมหลังจากที่เราเรียนการผันวรรณยุกต์อักษรกลางและสูงไปแล้วครั้งนี้จะมาเรียนการผันวรรณยุกต์อักษรต่ําซึ่งเป็นหมู่อักษรสุดท้ายนะคะจะยากจะง่ายยังไงเดี๋ยวเด็กๆไปติดตามกันเลยค่ะอย่าลืมนะคะถ้าอยากผันวรรณยุกให้ถูกต้องเด็กๆต้องแม่นในเรื่องของอักษรตรยางและคําเป็นคําตายนะคะ คลิปที่3มแล้วต้องแม่นแล้วนะใครยังจำไม่ได้ให้ไปทบทวนด่วนๆเลยค่ะเรามาเริ่มการผ่นานวรรณยุกต์อักษรต่ำกันเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะเราเริ่มที่อักษรต่ำคำเป็นค่ะผ่านได้ทั้งหมดผันได้ทั้งหมด3ามเสียงนะคะคือเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรีค่ะเสียงเอกจากเสียงตวาผ่านไม่ได้นะคะดูตัวอย่างคำค่ะคำแรกคำว่าคาค่ะ เรารู้ว่ามันเป็นอักษรต่ำเพราะว่าพยัญชนะต้นคือคอายค่ะรู้ว่ามันเป็นคำเป็นเพราะว่าคํำนี้ยไม่มีตัวสะกดและประสมด้วยสละเสียงยาวนั่นคือสระอาดังนั้นคาเป็นอักษรต่ำคำเป็นค่ะอ่านได้ดังนี้คาค่าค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 าไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงสามัญรูปเอ เสียงโทรูปโทเสียงตรีตัวอย่างที่สองคำว่าคางค่ะเปลี่ยนชนะตัวเดิมรู้ว่ามันเป็นคำเป็นเพราะว่าสะกดด้วยมาตาแม่กงค่ะคืองง,งูดังนั้นคางเป็นอักษรต่ำคำเป็นผันได้ตามเสียงค่ะคือคางข, ng, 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 ข้างคางคางข้างคางเด็กๆสังเกตด,ดีๆนะ อักษรต่ำคำเป็นถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะใส่รูปเอกแต่ไม่ใช่เสียงเอกใช่ไหมคะรูปเอกไม่ใช่เสียงเอกจะเลื่อนไปหนึ่งเสียงค่ะเป็นเสียงโทอ่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะรูปเอกจะเป็นเสียงโทเลื่อนมาหนึ่งเสียงรูปโทก็เช่นเดียวกันค่ะหลักสังเกตเช่นเดียวกันรูปโทจะไม่ใช่เสียงโทแต่จะเลื่อนมาหนึ่งเสียงเป็นเสียงตรีแทนค่ะ รูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงตรีคำว่าซื้อผันได้สามเสียงดังนี้ค่ะซื้อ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 อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคือคําว่าครูค่ะพยัญชนะต้นคือคอควายรอเรือใช่ไหมคะครอเป็นคําควบแท้ผันได้สามเสียงดังนี้ค่ะครูครู รู้รูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงตรีไม่มีรูปเป็นเสียงสามัญน,นะคะอักษรต่ำคำป็นเอาละค่ะเรามาดูกันที่อักษรต่ำคำตายนะคะตัวอย่างคำแรกก็คือคำว่าคาดรู้ว่ามันเป็นอักษรต่ำเพราะว่าพยัญชนะต้นคอและรู้ว่ามันเป็นคำตายเพราะว่ามีตัวสะกดคือดอด็กนะคะผ่านได้สามเสียงคือเสียงโทเสียงตรีและเสียงสัตวา ได้ดังนี้ค่ะคาดคาดขาดคาดคาดขาดตัวอย่างที่สองค่ะคือคำว่าแทบหันได้สามเสียงคือแทบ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 ดูดีดนะ่ะสังเกตดีๆนะคะว่าอักษรต่ำคำตายที่ครูให้สองคำเนี้ย เป็นคำตายแบบออกเสียงยาวดังนั้นคำตายยาวเนี่ยคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียงโทนะคะรูปโทมันไม่ใช่เสียงโทนะแต่เป็นเสียงตรีและรูปจัวต,ว,ตว,วาเป็นเสียงตัวตว,วาค่ะรูปกับเสียงตรงกันมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างคะ่ะอันนี้เป็นอักษรต่ำคำตายออกเสียงสั้นเช่นคำว่าค่ะคำนี้อานว่าค่านะคะค่ะ คอควายเนี่ยเป็นอักษรต่ำและสระอะนั้นเป็นเสียงสั้นสระเสียงสั้นดังนั้นคำว่าค่ะจึงเป็นคําตายนะคะอ่านได้สามเสียงดังนี้ค่ะค่ะขาค่ะค่ะคำนี้อ่านออกเสียงว่าค่ะสูงนิดนึงนะคะเด็กๆไม่ใช่ออกเสียงว่าค่ะถ้าเราออกเสียงว่าค่ะมันก็คือ ขอไข่สละอะแต่ว่าคำนี้ขอกว้ายสลอะแล้วเติมรูปวรรณยุกต์เอกเนี่ยจะออกเสียงว่าค่ะตัวอย่างต่อไปค่ะคําว่าหน้าผัานได้สามเสียงเหมือนกับคำว่าค่ะน้านะนาหน้านะหนาจีบีดนะคะรูปเอกไม่ใช่เสียงเองนะแต่เป็นเสียงโท และรูปจัตาวานั้นเสียงกับรูปตรงกันส่วนไม่มีรูปนั้นจะเป็นเสียงตรีนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะการผ่านวรรณยุกต์อักษรต่ำผัานได้อย่างไรบ้างนะคะสำหรับอักษรต่ำนะคะแบ่งเป็นคำเป็นคำใต้เหมือนเดิม อักษรําํคเป็นจะผ่านได้สามเสียงคือเสียงสามัญเสียงโทและเสียง 3. ตรีส่วนอักษรสามคาตายนั้นผันได้3มเสียงซึ่งมันจะมีลักษณะแตกต่างกันระหว่างคําตายที่ออกเสียงสั้นกับคําตายที่ออกเสียงยาวเด็กๆต้องไปดูดีๆนะคะมาถึงหน้านี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาอ่านอักษรต่ํากันนะคะเริ่มอักษรําําเป็นมกันเลยค่ะค่ะค่ะ ซื้อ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 ครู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 ็นมากค่ะต่อไปเป็นอักษรต่ำคำตายค่ะคาดคาดคาดขาดแทบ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  นะนะ,นะอ่าดูดีๆน,นะคะตามตามคัเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปนะคะไม่มีรูปจะเป็นเสียงสามัญร,รูปเอกจะเลื่อนไปหนึ่งช่องะค่ะไม่ใช่เสียงเอกนะแต่เป็นเสียงโทรูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงตรีรูปโทจะไม่ใช่เสียงโทแต่จะเลื่อนไปหนึ่งช่องก็คือจะเป็นเสียงตรีนะคะมีคําถามถามเข้ามาถามว่ารูปถ้าเราจะขันให้มันครบห้าเสียงล่ะทาได้ไหม คำตอบคือสามารถทำได้นะคะเราสามารถทำได้โดยเราจะใช้อักษรสูงเข้ามาช่วยใช้คุณสมบัติที่มันแตกต่างกันนี่แหละเอามาช่วยนะคะถ้าเป็นอักษรต่ำคำเป็นโดยเฉพาะยอะยักษ์เนี่ยก็จะมีคำบางคำที่เราสามารถใช้อักษรกลางคือออ่ัเข้ามาช่วยได้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะจะได้ไม่จับสนนะคะเช่นคำว่าชาเนี่ยปกติแล้วมันเป็นอักษรต่ำคำเป็นเนาะ ผันได้ตามเสียงคือชาชาช้าส่วนคําว่ามันเนี่ยก็ผันได้ตามเสียงเหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นอักษรตามคาเป็นผันได้ว่ามันมั่นมันเราก็จะ,ะเดี๋ยวก่อนอื่นอย่าลืมนะคะว่าลูกเอกเป็นเสียงโทลูกโทนั้นเป็นเสียงตรีครูจะผันให้ครบห้าเสียงครูก็จะเลือกใช้ชอชิงเข้ามาช่วยนะคะเลือกใช้ เสียงชอซึ่งเป็นอักษรสูงเนี่ยมาช่วยเราก็จะพันใหม่ได้ว่าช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 าคำว่ามันครูก็จะใช้อักษรสูงคือหอหีบมาช่วยกลายเป็นหอนำนะคะผันได้ว่ามัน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  หมันดังนั้นถ้าครูให้เด็กๆเ,เขียนคำว่ามั่นจะเขียนได้กี่แบบเขียนได้สองแบบใช่ไหมคะแบบมีหอนำกับแบบไม่มีหอนำถ้าครูให้เขียนคำว่าชาเขียนได้กี่แบบคะเขียนได้สองแบบก็คือแบบเป็นชอช้างกับชอชิงแต่ทั้งนี้เด็กๆก,ก็ต้องใส่วรนอยุให้ถูกตามเสียงด้วยนะคะอ่ะต่อไปคำว่ายา ยอยักแต่ละอานปกติจะพันได้สามเสียงก็คือยายายาอยากให้ครบห้าเสียงครูก็จะใช้ออ่างเข้ามาช่วยผันได้ดังนี้ค่ะยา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 หนไหคะใช้ออ่างมาช่วยแค่นี้เองเราก็จะผันได้ครบ ห้าเสียงแล้วนะคะเอาละค่ะเด็กๆจบไปแล้วนะคะสำหรับการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ <Yeah! S 1> ทั้งอักษรต่ำคำเป็นและอักษรต่ำคำตายเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะการผันอักษรกลางและอักษรสูงไว้นะใครที่ผันได้ถูกต้องครูยกนิ้วให้เลยนะคะเด็ก <Yeah! S 2> ๆครูพลอยต้องไปแล้วอย่าลืมติดตามครูนะจะได้ทำใบงานได้เรียนเข้าใจไปหันเพื่อนโอเคไหมคะโอเค บายบายค่ะ